สวัสดีครับทุกคนวันนี้นายอินดี้พามานี้เลยครับผม ปิดทองฝังลูกนิมิตวัดเขาเจียกนะครับผมซึ่งวัดเขาเจียกตั้งอยู่ตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับผมหลายคนคงจะรู้จักแล้วครับผมสำหรับเขาเจียกคือเขาที่สวยที่สุดในจังหวัดพัทลุงก็ว่าได้ครับผมตอนนี้ ก็ห้านจัดตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดจนถึงวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สำหรับอ่านนี้บอกเลยครับผม ของกินของใช้เยอะแยะนะครับผม แล้วก็ยังมี นาวากาจาดให้ตันใน เสียงดวงกันด้วยครับผม แล้วก็นี่นะครับเป็นลูกนิมิตครับผมลูกนิมิตทั้งหมดมีเก้าลูกนะครับผมมีลูกที่หนึ่งอยู่ในอุโบสถนะครับแล้วก็ลูกที่สองสามสี่อาจนถึงเก้าเรียงรายอยู่รอบอุโบสถนะครับผม เตนี้ก็มีจุดนะครับก็มีจุดให้บริการ ทำบุญแล้วก็จะได้มีตั้งแล้วก็มีแป้นทองนะครับผมแล้วก็มี ติดปูนปูทองนะครับผม
I just want a little bit of peace and quiet.
ครับอ่านยังไม่หมดนะครับผมพาลูกพาล้านมา ตัดไหว้กว้างลูกนิมิตกันได้นะครับผมนี่ครับเป็นประเพณีแต่แรกนะครับผมเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลและก็ตัดไหว้ครับผมคือการทำบุญกลางยิ่งใหญ่นะครับผม เพราะว่าอุโบสถหลังหนึ่งครับใช้เวลา ประมาณเป็นร้อยปีครับผมว่างอีได้ทำไมจักหลังล่ะ ก็วางวางป่าลูกป่าล้านมาได้ครับผม ป่ามาทำบุญกันครับผมแล้วก็มาของกินมีของเล่นด้วยนะครับผมสำหรับน้องๆหนูๆแล้วก็มี เดี๋ยวกว้างลูกนิมิตกันเสร็จเดี๋ยวเราพาไปตักนาวากาจาดกันนะครับผมนี่เรามาถึงกันแล้วครับเรามาลุ้นกันว่าเมปอยจะได้เลยครับผม ว่าได้มาแล้วครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นมินิซูครับผม ก็ บีเอ็มชอบใช้มากเลยครับโปเอ็นเจ้ากระต่ายครับผม
Need to keep on going, 'cause I need to keep on going.
ก็ควักช่อง Look Lin สตูดิโอไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เพจนายอินดี้ครับผมควักไปติดตามควักไปให้กำลังใจกันด้วยครับผม ขอบคุณมากครับผมไว้โอกาสหน้าเราเจอกันไหมครับผม
Ooh, I've been lost. I just wanna be found. Ooh.